สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวน้องใหม่จากมอลโดวาแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเชอริฟ ทิราสโปลจากผลการจับสลากครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ล่าสุดก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันพฤหัสบดีโดยผลการจับสลากนะโอ้โหก็บอกว่ามี Group of Death หลากหลายกลุ่มนะครับอย่างกลุ่ม A ครับแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอาร์เบเรซิกและก็คลับบูชนะครับผมรวมไปถึงกลุ่ม B ของลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดปอร์โตและก็ AC มิลานนะครับผมกลุ่ม E ก็หนักครับบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาเบนฟิก้าดินาโมเคียฟหรือว่าจะเป็นกลุ่ม F ครับเบียริอัลแมนยูแอตแลนตายังบอยกลุ่ม H ก็เป็นเชลซียูเวนตุสเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและก็มาโมจากสวีเดนนะครับผมแต่กลุ่มที่ดูแล้วอ่อนๆเนี่ยหลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยโหไปจับรวมกันได้ยังไงครับก็จะมีริวเซบียาซาลซ์บวกแล้วก็โวฟบวกนั่นเองครับแต่ว่ามี1กลุ่มครับในกลุ่ม D นั่นคืออินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดชัคตาร์โดเนสและก็เชอริฟนะครับหลายคนน่าจะงงด้วยซ้ำว่าเชอริฟคือทีมอะไรวันนี้ครับผมจะพารู้จักกับเชอริฟทีมนี้แล้วกันเป็นทีมน้องใหม่ในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากมอลโดวาแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเชอริฟทีมนี้ครับได้รับโอกาสการเตะรอบเพลย์ออฟนะฮะของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ qualify เนี่ยมาแล้วหลากหลายปีเป็น10ปีแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้สิทธิ์ทะลุเข้ามาสู่รอบแบ่งกลุ่มสักทีแต่คราวนี้ทำได้สำเร็จนะครับผมทีมนี้ครับเพิ่งจะก่อตั้งมาได้ประมาณ24ปีเท่านั้นครับในปี 1997 นะครับชื่อเต็มครับคือ FC Sheriff Tiraspol นะครับผมปัจจุบันนะครับผมผู้จัดการทีมเนี่ยคือจูลิฟเวอร์นิดูฟนะครับเป็นผู้จัดการทีมชาวยูเครนครับแล้วก็สนามเชอริฟเนี่ยชื่อว่าเชอริฟสเตเดียมจุคนดูได้เพียงแค่ 12,746 คนเรียกได้ว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นเชื่อว่าน่าจะแน่นขนาดแน่นอนครับครั้งแรกในรอบ 24 ปีตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาใครๆก็อยากจะดูนะครับผมโหคุณจะได้ปะทะแข้งดังจากอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดเลยทีเดียวนะครับผมและนี้ครับเชอริฟทีมนี้ครับอยู่อันดับ 70 ของยูฟ่าแรงกิ้งนะครับนักเตะที่น่าสนใจครับคืออาดามาตาโอเร่นะครับผมไม่ใช่ของวูฟนะฮะแต่นี่เป็นอาดามาตราโอเร่ครับนักเตะวัย 26 ปีชาวมาลีปีนี้เนี่ยลงไปแล้ว10 เกมทำไป 4 ประตูแล้วก็เป็นรองดาวซัลโวของทีมในปีนี้และที่สำคัญครับ4 ประตูที่ยิงได้เป็นเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกทั้งหมดเลยทีเดียวถือว่าน่าสนใจครับและก็ส่วนดาวซัลโวของสโมสรครับคือเอลิเก้ลูวานอร์ครับเป็นนักเตะชาวบราซิลแต่ว่าโอนสัญชาติมาเล่นกับมอลโดวาครับยิงไปแล้ว5ประตูในฤดูกาลนี้แล้วก็ยังมีลอฟโลบิสยักนะครับนักเตะชาวสโลเวเนียยิงไปแล้ว3ประตูในปีนี้รวมไปถึงแฟรงค์คาสตาเนดาครับนักเตะชาวโคลัมเบียตัวจี๊ด ยิงไปแล้ว2ประตูในฤดูกาลนี้นะครับผมทีนี้ครับมาดูผลงานในเวทียุโรปของเชอริฟทีมนี้กันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยครับผมเตะมาแล้วเนี่ย78 ครั้งครับชนะไป29 ครั้งเสมอ16 ครั้งแล้วก็แพ้ไป33 ครั้งแต่ว่าก็ถือว่ายิงได้เยอะนะครับยิงไป83 ประตูแต่ก็ถูกยิงเยอะครับถูกยิงไปถึง78 ประตูเลยทีเดียวครับ ส่วนผลงานครับในยูฟ่ายูโรปาลีกหรือยูฟ่าคัพในอดีตนะครับเตะมาทั้งหมดเนี่ย46 เกมครับชนะไปเพียง 8 เสมอ 21 แพ้ไป 17 ยิงไป 29 แล้วก็เสียไปถึง 46 ประตูครับครั้งแรกเลยนะครับผลงานของพวกเขาครับได้ qualify เนี่ยในเกมยูฟ่าคัพในปี 1999-2000 พวกเขาเนี่ยก็แพ้ away goal ไปครับให้ต่อซิกมาโอรุมักจากสาธารณรัฐเช็กนะครับผมแพ้ไป 1-1 ในกฎ away goal ครับจากนั้นมาครับ 2000-2001 เนี่ยก็ได้สิทธิ์เตะอีกนะครับรอบ qualify ยูฟ่าครับคราวนี้ครับเจอกับโอลิมเปีย จูบันยานะครับผมก็ถือว่าทีมนี้เนี่ยดูแล้วก็น่าจะสู้กันได้อย่างสนุกสูสีครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับทางด้านของเชอริฟเนี่ยก็แพ้จากทีมสโลเวเนียนี้ไป 3-0 นะครับผมจากนั้นมาครับมาถึงในปี 2001-2002 ครับพวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟครับ qualify รอบแรกครับพวกเขาเนี่ยสามารถหน้าของอารักอารารัตได้นะครับทีมนี้เนี่ยก็เป็นทีมจากอาร์เมเนียนะครับพวกเขาครับสามารถเอาชนะไปได้3-0ครับในรอบแรกแต่ว่ารอบที่2เนี่ยเจอของแข็งอย่างอาร์เนเลชนะครับก็เลยแพ้ไปด้วยสกอร์รวม 6-1 ครับจากนั้นมาครับ 2002-2003 นะครับพวกเขาเนี่ยเจอกับอาสตาน่าครับทีมจากคาซัคสถานในรอบ qualify รอบแรกพวกเขาเนี่ยสามารถเข้ารอบไปได้ด้วย กฎ away goal ครับชนะไปด้วยประตู 4-4 ในตอนนั้นครับรอบ2เนี่ยก็มาเจอกับกราเซอร์ AK จากออสเตรียแล้วก็แพ้ไปถึง 6-1 ครับจากนั้นมาครับในปี 2003-2004 ครับพวกเขาเนี่ยก็ได้รอบ qualify เหมือนเดิมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแล้วก็เจอกับฟาร่าทารินนะครับผมเป็นทีมจากเอสโตเนียจะเอาชนะมาได้ 2-1 จากนั้นมาครับในรอบ qualify รอบที่2เนี่ยเจอกับชัคตาโดเนตสแล้วก็แพ้ไป 2-0 2004-2005 ครับก็อย่างเช่นเดิมครับได้ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแรกนะครับผมพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะจูเนเซ่เอชจากลักเซมเบิร์กไปได้ 2-1 แต่ว่ารอบที่2เนี่ยก็แพ้ต่อโรเซนบอร์กทีมดังจาก นอร์เวย์ไป 4-1 นะครับผมคราวนี้ครับมาถึงปี 2005-2006 ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมนะครับผมได้สิทธิ์เช่นเดิมครับเจอกับนั่นของซีมาวันเดอร์เลอร์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ดูแปลกๆครับเป็นทีมจากมาลตาพวกเขาก็ผ่านมาได้ครับเอาชนะไปได้ 6-1 แต่ว่ารอบที่2ครับเจอกับปาติซานนะครับผมเป็นทีมดังจากเซอร์เบียก็เลยแพ้ไป 2-0 จากนั้นมาครับ 2006-2007 เนี่ยก็เข้าอีกเช่นเคยครับเจอกับยูนิคครับทีมจากอาร์เมเนียนะครับทีมนี้และพวกเขาเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ 2-0 แต่ว่ารอบ2เนี่ยเจอกับทีมแข็งจากรัสเซียอย่างสปาร์ตามอสโกเลยแพ้ไป 1-1 ด้วยกฎ away goal นะครับในปี 2007-2008 ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเจอกับเรนเจอร์นะฮะเรนเจอร์ทีมนี้เนี่ยไม่ใช่เรนเจอร์ในลีกของสกอตแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นเรนเจอร์แห่งลีกของอันโดรา FC เรนเจอร์ทีมนี้ครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ 5-0 แต่ว่าในรอบ qualify รอบ2เนี่ยแพ้ต่อเบซิกตัสไป 4-0 ครับ 2008-2009 ครับเจอกับอักโตเบ้นะครับผมทีมจากคาซัคสถานพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ 4-1 แต่ว่ารอบ2เจอกับสปาร์ตาปรากครับทีมดังจากเช็กก็เลยแพ้ไป 3-0 ครับมาถึงครั้งนี้ครับ 2009-2010 เนี่ยพวกเขามาไกลครับรอบ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรอบ qualify รอบ2ครับสามารถเอาชนะอินเตอร์เตอร์กูจากฟินแลนด์ไปได้ 2-0 รอบ3ครั้งนี้ชนะสลาเวียปรากไปได้ครับ 1-1 ด้วยกฎ away goal แต่ว่ามาถึงรอบสุดท้ายในรอบเพลย์ออฟครับถ้าชนะเนี่ยพวกเขาจะได้ไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มแล้วแต่ว่าเจอกับกระดูกชิ้นโตอย่างโอลิมเปกอสทีมดังจากกรีซแพ้ไป 3-0 ทำให้ได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มทันทีครับโดยรอบแบ่งกลุ่มในตอนนั้นครับพวกเขาเนี่ยจบที่3ของกลุ่มไปนะครับอดที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยอยู่ร่วมกลุ่มกับเซโอบูคาเรสเฟเนบาเช่แล้วก็ FC ทเวนเต้จากลีกฮอลแลนด์ครับ จากนั้นมาครับปีต่อมาก็2010ถึง2011ครับได้สิทธิ์เช่นเดิมครับได้ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ2นะครับพวกเขาเนี่ยสามารถผ่านดินาโมตีราน่าจากอัลเบเนียมาได้นะครับผมในตอนนั้นเนี่ยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 รอบ3ครับก็พลิกหักปากกาเซียนครับสามารถเอาชนะดินาโมซาเกร็บไปได้ด้วยการเอาชนะจุดโทษไป6-5 เสมอกันไป 2-2 ก่อนนั้นครับแต่ว่าในรอบสุดท้ายครับถ้าชนะ FC บาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์ได้เนี่ยจะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มแต่สุดท้ายก็แพ้ไป 4-0 ครับทำให้ได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกในกลุ่ม E ตอนนั้นครับอยู่ร่วมกลุ่มกับ AZ อาร์กมาดินาโมเคียฟแล้วก็บาเต้บริซอฟแต่พวกเขาเนี่ยก็จบที่4รั้งบนของกลุ่มครับปีต่อมาครับได้สิทธิ์ไป qualify ยูฟ่ายูโรปาลีกครับ2011ถึง2012เนี่ยพวกเขาก็ด้านไปแพ้ต่อเซริเซสนีซ่าครับจากบอสเนียกันไปซะอย่างนั้นนะครับผมมาถึงปี2012ถึง2013ครับพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะนั่นของยูริเซสนะครับผมจากลีกของอาร์เมเนียไปได้2-0ครับแต่ว่าในรอบ3เนี่ยก็เจอกับดินาโมซาเกร็บเอาชนะไปได้5-0แต่ว่าก็ได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกในตอนนั้นนะครับผมในรอบเพลย์ออฟเนี่ยแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ด้านไปแพ้ต่อโอลิมปิกมาร์เซยไป 2-1 ทำให้ไม่ได้เตะอะไรเลยครับไปถึง2013ถึง2014 กันบ้างครับเขาได้ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเคยครับเจอกับทางด้านของซูเจสกานิสิตนะครับเป็นทีมจากมอนเตเนโกรนะครับผมและพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะชนะไปได้ 6-1 รอบ 3 ก็เลยมาเจอกับดินาโมซาเกร็บแต่ก็แพ้ซาเกร็บไป 4-0 ทำให้ต้องมาเตะในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีกเป็นรอบเพลย์ออฟก่อนนะครับผมเจอกับวอชโวดีนาครับพวกเขาชนะไปได้ 3-2 ทำให้เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มไปอยู่กลุ่ม K ครับอยู่ร่วมกับซัปเปอร์อาจิมาคัชคาร่าและก็ทรอมโซจากนอร์เวย์พวกเขาจบที่ 3 ของกลุ่มเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าผลงานก็เกือบไปเหมือนกันนะฮะไปถึง2014ถึง2015ครับพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเพลย์ออฟในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เช่นเคยครับแล้วก็เจอกับทางด้านของซูเจสกานิซิชเหมือนเดิมนะครับผมเป็นทีมดังจากมอนเตเนโกรพวกเขาเอาชนะไปได้ 5-0 รอบ 3 ไปเจอกับสโลวานบาติสลาวาครับทีมดังจากสโลวาเกียนะครับผมและพวกเขาเนี่ยก็แพ้ไป 2-1 ทำให้ต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟของยูฟ่ายูโรปาลีกครับ และก็แพ้ต่อลิเยกาจากโครเอเชียไปในตอนนั้นนะครับผมแพ้ไป 4-0 ไปครับ 2015ถึง2016 ครับพวกเขาเนี่ยได้ qualify รอบแรกครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแต่ก็ไปแพ้ต่อ ODD ครับหรือว่า ODD บราวคุปนะครับผมเป็นทีมจากนอร์เวย์ในตอนนั้นพวกเขาแพ้ไป 3-0 2016ถึง2017 ครับได้ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 2 นะครับผมและพวกเขาเนี่ยก็แพ้ต่อฮาร์เอลเบเชวาจากอิสราเอลไป 3-2 ครับมาถึงปี 2017ถึง2018 ครับพวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันในรอบที่ 2 เนี่ยก็เอาชนะคูเคซี่ครับจากอัลเบเนียไปได้ 2-2 รอบ 3 เนี่ยก็ไปแพ้คาราบักไป 2-1 ครับทำให้ต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟของยูฟ่ายูโรปาลีกครับและพวกเขาครับเอาชนะลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์ไปได้ 1-1 ด้วยกฎ away goal ครับทำให้ได้สิทธิ์เตะรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่ายูโรปาลีกครับอยู่กลุ่ม F ครับร่วมกับ FC โคเปนเฮเกนปาสตาสรินจากเช็กและก็โลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมจบที่ 3 ของกลุ่มอย่างน่าเสียดายครับ2018ถึง2019ครับพวกเขาเนี่ยได้ qualify ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์อีกครั้งครับแต่ว่าคราวนี้มา qualify รอบแรกครับพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะโทเปโดคูไตซี่ไปได้4-2นะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมจากจอร์เจียนะครับแต่ว่ารอบ2ครับไปแพ้ต่อเชเคนดิยาครับจากนอร์ทมาซิโดเนียไป 1-0 อย่างน่าเสียดายครับทำให้ต้องไปเพลย์ออฟยูฟ่ายูโรปาลีกครับตั้งแต่รอบที่ 3 พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะวาเลอร์จากไอซ์แลนด์ไปได้ 2-2 ด้วยกฎ away goal แต่ว่าดันแพ้ต่อคาราบักครับในรอบเพลย์ออฟไป 3-1 ในตอนนั้นครับคาราบักเนี่ยก็เป็นทีมจากอาเซอร์ไบจานครับแต่ว่าในรอบ qualify ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2019ถึง2020 นะครับพวกเขาเนี่ยด้านไปแพ้ตั้งแต่รอบแรกครับในรอบ qualify ต่อซาเบอร์ตาโรทีบิลิซีนะครับผมทีมจากจอร์เจียไป 4-3 ทำให้ต้องไปเพลย์ออฟยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบ 2 ครับเจอกับปาติซานีครับจากอัลเบเนียแล้วก็ชนะไปได้ 2-1 แต่ว่ารอบที่ 3 เนี่ยได้แพ้ต่อ AIK ทีมจากสวีเดนไป 3-2 ครับทำให้อกหักกันไปครับส่วนปีล่าสุดครับ 2020 ถึง 2021 นะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยพวกเขานะฮะผ่านเข้าสู่รอบแรกมาได้ครับด้วยการเอาชนะโฟลาเอชจากลักเซมเบิร์กไปได้ 2-0 รอบที่ 2 ครับพวกเขาเนี่ยไปแพ้ต่อคาราบักไป 2-1 ทำให้ต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟของยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็เจอกับดันดาร์กแล้วก็แพ้ดันดาร์กไป 5-3 ในการดวลจุดโทษครับแต่ว่าปีล่าสุดกับ 2021 ถึง 2022 ครับพวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพลย์ออฟรอบแรกครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะตูเอต้าไปได้ด้วยสกอร์รวม 5-0 นัดที่ 2 ครับพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะอารัสเคิร์ดไปได้ 4-1 ครับซึ่งอารัสเคิร์ดเนี่ยเป็นทีมมาจากอาร์เมเนียรอบที่ 3 ครับพลิกชนะเลสตาเบลเกรดไปได้ 2-1 และก็รอบล่าสุดครับที่จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาไม่เคยผ่านได้สักทีครับพวกเขาเอาชนะยูนิโมซาเกร็บไปได้ 3-0 หักปากกาเสียน้ำมาครับทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มครับไปอยู่กลุ่มดีร่วมกับอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดและก็ชัตตาโดเนสนั่นเองครับผมเรียกว่าเป็นการหักปากกาเซียนมากๆครับผมเกมแรกเนี่ยจะเปิดบ้านครับเชอริฟสเตเดียมเจอกับชัคตาโดเนสทีมจากยูเครนจะเตะกันในวันที่ 15 กันยายนเวลา 5:45 ตามเวลาประเทศไทยครับคิดเห็นยังไงกับเชอริฟทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องใหม่จากมอลโดวาแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเชอริฟ ติราสโปลเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ